สวัสดีค่ะ ครัวต้นอ้อพามาชมสวนอีกแล้ว วันนี้ อะไรหนึ่งอาทิตย์ที่ฝนตกอะค่ะ ก็จะเห็นในสวนเราที่พื้นนะคะเขียวขจีไปหมดเลย แล้วก็ดอกกาแฟจะบานช่วงที่ฝนตกหลายต้นเลย อันนี้ค่ะ เราก็จะไม่ได้ลงมา จริงๆถามว่าเก็บได้ไหมนี้ยังเก็บได้อยู่นะคะ แต่ต้องรอให้เขาแห้งกว่านี้ หมายถึงว่าตอนนี้มันชื้นมากเนี่ย ก็จะเก็บมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะดูไม่ค่อยสวย แต่ยังเก็บได้ แต่ว่าคงพอละ <laughs> ชาดอกกาแฟเราก็ไม่ได้ขายด้วย ถ้าขายก็คงจะมาเก็บแล้วแหละ แล้วก็ฝนมันไม่สะดวกตากด้วย ก็ได้แค่ อะไรจำนวนหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะนะคะจำนวนหนึ่งเนี่ย <laughs> กินได้น่าจะพอปี แต่ไม่ได้เก็บทั้งหมดทุกต้น มันพอไม่ได้เก็บมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่ที่ต้น แล้วเดี๋ยวมันก็หลุดร่วงไปตามธรรมชาติ แล้วส่วนที่เหลือ อุ๊ย ใบบัง ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะที่ตรงโคนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟ ที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆชมอะค่ะ แต่ต้องจากระยะนี้ไปนะคะ ที่เขาหลุดร่วงเสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะ ตรงขั้วสีเขียวๆ ก็จะใช้เวลา 8 เดือนจนถึงเม็ดโตที่เราเก็บได้ หลายต้นมากค่ะ น้องจะเป็นดำๆ ดำๆ แต่ยังเก็บได้ แต่มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ดำๆหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ร่วงหล่น ร่วงหล่นไปตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะ ชัดเจน เนี่ยถ้าเราดึงมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราเวลาเก็บเราก็ต้องดึงด้วยแบบเบามืออะค่ะ ให้เขาหลุด ถ้าเราดึงแบบเหมือนกับต้องต่อสู้อะ อันนั้นมันจะติดผลกาแฟออกมาด้วย มันก็จะเกิดความเสียหาย แต่ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็ร่วงเองค่ะ แต่เวลาเก็บหมายถึงว่าถ้าจะเก็บไปทำชานะคะ ต้องเก็บเบามือ ต้องเป็นแบบเหมือนเขาสลัดทิ้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะไม่สูญเสียเมล็ดกาแฟ มันไม่มีอะไรยากค่ะ เกษตร ครัวต้นนอกก็ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน ทำงานมาตลอดชีวิต เรียนหนังสือแล้วก็ทำงาน เป็นคนในเมือง แล้วก็อาศัยที่กรุงเทพ 30 กว่าปี แต่ก็ถามว่าทำไมทำได้ ทุกอย่างเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ก็สามารถทำได้หมด บางคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ลงมือเองเลยค่ะ ลงมือเองรับรองว่าได้ผลแน่นอน เราได้เรียนรู้บางอย่างเราก็อาจจะทำผิดทำถูกในช่วงแรก แต่ว่าพอทำไปทำมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชินนะคะ แล้วก็จะทำได้ โอ้ยอันนี้น้องมะพร้าว ตอนนั้นแห้งแล้งมาก มีเถาวัลย์ขึ้นแล้วค่ะ เถาวัลย์ตัวร้าย เดี๋ยวค่อยมาตัด อันนี้มาถ่ายให้ชมก่อน น้ำจะขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่ค่อยอยากตัดอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ารักษาความชุ่มชื้นไว้ ไม่ได้ขี้เกียจนะคะ <laughs> แต่ต้องการเก็บความชุ่มชื้นไว้ด้วย แล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ ให้มันดูรกๆเป็นธรรมชาตินิดหน่อย แต่ความชุ่มชื้นเราได้เยอะเลยแหละ เนี่ย เพราะว่าเวลามันแห้งอะค่ะ ต้นไม้อะใบจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ต้นเงาะรู้สึกสงสารเลย ให้น้ำสุดๆแล้ว แต่น้องก็ยังรอดอยู่ค่ะ แต่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ต้องทำใจแต่เกษตรถ้าน้ำไม่เต็มที่ อุ๊ย เม็ดมะม่วง โอเค มาเรื่องกาแฟ จบข่าวเรื่องกาแฟแล้ว สวัสดีค่ะ